ค่ะ
ครับ
ทีนี้เป็นซีน ใส่ชุดคู่กันครั้งแรกเป็น feel แฟนกันครั้งแรก
ใช่ซึ่งเขาออกแบบมาได้ดีนะครับได้สี เหมือนกับสบายของผมน่ารัก
ใช่เพราะว่าถ้าให้เราเย็บเสื้อของเขาที่ขาดน่าจะเป็น
นี่ฉาก
เย็บจากเสื้อไปกางเกง
<laughs>
ปิดตายให้หมด
ฉากเป็นยังไงคะฉากวันนี้งานอะไรยังไง
ก็เป็นสงกรานต์เนาะอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศการเล่นน้ำของชาวบ้านอะไรเงี้ยมีความแบบสวยงามเป็นประเพณีที่แบบ สวยครับ
แล้วเราต้องมีปะแป้งกันด้วยใช่ไหม
ใช่มีปะแป้งเพราะว่ากลัวคนจำได้แล้วก็กลัวเขาจะแบบเขินสายตาคนอื่นต้องมาใส่เสื้อที่มันอาจจะดูประหลาดอะไรเงี้ย
แต่เอาจริงๆอ่ะอันนี้ปะแป้งเพื่อให้แบบสวยงามเนาะถ้าไม่ให้คนจำได้จริงอ่ะ inner ของผมคืออย่างนี้ <laughs> คืออย่างนี้ครับ
ตั้งใจคือแบบปะแบบ
จริงๆในหัวก็คิดแบบนั้นแต่ว่าเพื่อนติดสินบนไว้เยอะก็เลยแบบอ่ะไปแค่นิดหน่อยพออ้อมแอม
จริงๆอ่ะนิ้วลงจริงจะเอาทั้งมือเนี่ยแล้วก็
มึงเกลียดอะไรกูแค่นั้นแหละ
จะ <laughs> รักเพื่อนจะไม่ใช่เป็นแบบนี้แน่นอน
โอ้ยอย่างนี้เลยกลัวคนหลวงอายเจ้าค่ะก็เลยปิดมาทั้งหน้าแต่ว่าไม่ปิดอย่างนี้เจ้าค่ะ
อ๋อ
เสย
เจอกันเข้าถึงรูจมูกเลย
แล้วเป็นยังไงแบบนี่บรรยากาศมีแบบกองทรงกองทรายเหมือนจริงอะไรยัง
นี่ไง
เขาทำเก่งมากนะ
ไงไหม
เหมือน
ยอดกองทรายคือแหลมทุกอัน ไม่รู้ปั้นยังไง
เหลาโฟม
เราโฟม แล้วก็ทรายโรย
เฮ้ยแต่เหมือนเห็นปะเหมือน
ไม่มันไม่ใช่โฟมมึงก็พูดไป
โฟมอะไรล่ะมันคือทราย
มันไม่ใช่โฟมมันคือทรายที่แปะอยู่บนโฟม
<laughs>
ก็คือวันนี้ feel ได้อากาศได้เดือนเมษา
ใช่อ่ะเดือนเมษาด้วยเราเลยสงกรานต์มานิดเดียวยังจริงๆยังอยู่ใน
สงกรานต์ อ่า
วันไหลอยู่นะช่วงวันไหลเออ
ช่วงใช่ช่วงวันไหล
อ่า
ได้เลยสาดกันเมื่อกี้
ใช่
สาดกันช่ำเลยฮะเปียกหมด
สาดเอ้ยเข้าตาหมดเลย
อ่า
ไปกินบะหมี่ <laughs> ไม่เกี่ยวละ
ฝากด้วยนะคะซีนนี้ค่ะในเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์บอกเลยว่าพวกเราทุ่มทุนสร้างฮอลลีวูดเรียกพ่อกันเลยทีเดียวนะคะ
<laughs>
บอกเลยว่าทุ่มทุนจริงๆเป็นซีนที่ป้าแจ๋วของเราตั้งใจมาก
ครับ
ป้าแจ๋วนั่งเหลาโฟมโรยทรายเองเลยนะคะ
<laughs>
แบบภูมิใจมากจริงๆต้องฝากคนดูด้วยนะคะในเรื่อง
คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ครับ
สวัสดีค่ะ มา แต่งเป็น คุณหลวงเราแต่งหน้าใหม่แล้วเจ้าค่ะ
ลงแบบว่าเกินอุ้ยตายแล้วคุณลองเกินสายตาคนใช่ไหมเจ้าคะ ปึ๊บนี่ สองข้างเลยปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้แหละปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปะแป้งอย่างเงี้ย ไม่มีใครจำได้ งั้นหล่อนก็
งั้นหล่อนก็ปะแป้ง
ควักหมดยัง ปึ๊บ
จะได้ไม่มีใครอะไรนะ
ทำไมมันไม่ควักแป้งมา
อะไรนะ
จะไม่มีจะได้
แล้วแปะที่ปากแล้วก็ไป
จะได้ไม่มีใครจำเราได้
ไม่มีใครจำได้
อ๋อเติงคว้าไอ้หลังจากเด็กหรืออะไรเราจะสาดน้ำไอ้ไม่ไอ้แป้งเดี๋ยว
แกแปะแบบคนสมัยนี้ได้ไหม เท่นะคุณเป็นตัวแดงเหรอ
หยอก
ปะนี่แหละ
ใช่แล้วก็หยิบ น้ำเปียก
ได้แล้วก็น้ำสาดกันนะแต่ไม่ต้องสาดหัวก็ได้สาดตัว
ไอ้ตอนไอ้คนที่จะดึงอันเนี้ยให้อยู่ไกลๆ
สันหัวก็ไม่ยุบไปดิ
มันจะได้ไม่ต้องโยกตัวไป
ก็แน่นอนอยู่แล้วเจ้าค่ะก็นี่มันชุดคู่นี่เจ้าค่ะ
แล้วถ้าเป็นคนล่ะชุดแต่งงานด้วย
เฮ้ยระวัง พูดอะไรเนี่ยหยอดแรงนะเนี่ย ค่ะ